มา มาพี่น้อง สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้อง นี่ก็ได้กับข้าวแลงก็ได้คือปลาปากพี่น้อง ปลาปากพี่น้อง
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
คนกรุงเทพเอิ้นปลาตะเพียน
อ๋อ คนกรุงเทพเอิ้นปลาตะเพียนพี่น้อง คือคนลาวเฮาเอิ้นปลาปาก ปลาปากหรือปลาขาวเนี่ยพี่น้อง
มัน
มันตรงไหน มันปลาได้เรียกว่ามัน ปลา มันตรงไหนเนี่ย มันเป็นหัวมันบ่ล่ะ <laughs> นี่ก็คือตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ก็ปลาทูพี่น้อง ปลาทู คนกินก็คือ สุดที่รักของบ่าวเสริฐเองพี่น้อง นี่
กระดูกคาคอ
นี่พี่น้อง
กินไหมลูก นี่ปลา มีปลานี่ด้วย เห็นไหม
ส้มตำปูปลาร้า
ห้ามเปิด ห้ามเปิดนะ
มึงกินขาหมูโลดมึงอะ มึงจะกินปลา
ห้ามเปิดนะลูก
นี่ปลาทูนี่ มีอะไร มีอะไรมึงก็กิน พี่ตาจกข้าวให้น้องหน่อย
นะทุกคน นี่ นี่ นี่
พี่จวนล่ะ
มาเด้อครับผม มากินปลานำกันพี่น้อง ปลาปากหรือปลาขาว ปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ย มันหลายคนเอิ้นบ่คือกันเนาะ บางคนก็ได้
ปลาหยังก็กินแซ่บหมดละ คันกิน
เมียเขาบอกว่า
ปิดก่อนลูก ปิดก่อนลูก ปิดก่อน ปิด กินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเล่นค่ะ เมื่อเช้าเราคุยกันแล้วไงคะ กินข้าวก่อนค่อยดู กินไหมปลาเนี่ย
บัดเมียเขาบอกว่า เมียข้อยบอกว่ามันพี่น้อง บ่แม่นเนี่ยมัน
นี่มันในตัวพี่น้อง
ปลามัน ปลามัน
มื้อเช้าเฮาหยอม หยอมมึงเขาจมว่ะ มึงเจ็ดอายบ่เขียนมึงอย่า
นะทุกคนนี่มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันครับผม มาแซ่บๆนำกัน
นี่ ฮัลโหล อ่ะ กินไหมนี่ กินไหมปลาเนี่ย กระดูกเด้อ นี่ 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 หรือจะกินปลาทู ปลาทูเนื้อเยอะกว่า อันนี้มันมีปลาทู โอเค ปลาทู ปิ้ง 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 กลางหลายไป ว้าว ปลาทูนี่เนื้อแน่นๆ นี่ไง
นี่ สะท้อน มันสะท้อนแสง นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อยากสัมภาษณ์คุณเชียนว่าคุณรู้สึกยังไงที่ได้กินปลาทู เออ เชียน
ฮะ
ฮะ คุณรู้สึกยังไงที่ได้กินปลาทูนี่ มองหน้าปลาทูกัน อู้
ปลาทูอะไรอย่างเนี้ย
นี่เขาเรียกว่าปลาทู
เออ
ปลาทู
มันไม่ใช่ปลาทู มันคือปลาทู แซ่บบ่ลูก อ่ะ เอาบ่ผัก
ตำบักหุ่ง มาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งแบบทางใดนี่
ตำบักหุ่งกับ อยาก
แบบทางใด
แบบทางหมักนี่แหละ หมักแบบใดตำแบบนั้น
แบบทางบ้านเฮา แต่ทางบ้านเฮาต้องใช้ปลาแดกตอนนำ ปลาแดกตอนแบบ ไม่เอาหวานนะ เอาแบบอิหยังแบบรส
เผ็ด รสเผ็ดบ้านเฮา
รสชาติแบบคล้ายๆ
ปลาแดกปลาซิวเฮ็ดเอง
เออ นั่นแหละ
บอก อยากกินแซ่บต้องฝีมือลุงเกิน
เผ็ดสุดยอดนะ
เห็นสวรรค์ พี่จนเข้าห้องน้ำเพิ่งจะว่าปะนี่
แซ่บ แซ่บบ่
สุดยอด
สุดยอด
จ้ำน้ำนี่แซ่บลูก
บ่าวเสริฐกะ ตอนนี้น้ำลายไหลกึกกึกกึกอยู่นะ ตอนนี้อยากนำ
อดเอาก่อน
ค่อยอิ่มก่อนบ่
อดเอาก่อน ใจเย็น
เป็นตากล้องพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง เป็นตากล้อง จริงๆ อะ ขากล้องก็มีอยู่ แต่คิดไม่ทันพี่น้อง คิดบ่ทัน เพราะว่าขากล้องมันอยู่เทิง อยู่ห้อง ขี้คร้านย่างไปแล้ว ก็เลย
ขาหมูยั่วๆ พี่น้อง
ขาหมูนี่แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ ส้มบ่
แซ่บอยู่ เอาไว้มื้ออื่นนี่กินบ่ได้เลย
กินบ่ได้
อันนี้มันกินส้มแล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
พี่จวนกินข้าว
พี่จวนเข้าห้องน้ำหนู
ชีวิตแรงงานลาวพี่น้อง มาสู่
อยู่เมืองหลวง
มาสู่งานอยู่เมืองไทย หรือว่าอยู่ประเทศไทยพี่น้อง มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย กินก็กินไปพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ บักหุ่งก็แค่ลูกละ 20 บาท
ป้า บักหุ่งนี่ก็ได้มา ได้ของฝากมาจากโคราช
อ๋อ บักหุ่งมาของฝาก
แม่เลี้ยงลูกชายเอามาให้
แต่ปลาก็คือซื้อเอาแม่นบ่
50 บาท
50 บาท 50 บาทก็
ปลาทูนี่ก็เจ๊ซื้อมาฝาก
อ๋อ
หมูปิ้งนี่เจ๊ก็ซื้อมาให้กิน สิเอาหยัง เอาหยัง เถ้าแก่คนดีที่ตาย ก็ขอซื้อมากิน
หาบ่ได้แล้ว หาบ่มีแล้ว
หามีมันอาจจะดีบ่คือกัน
บ่ได้แล้ว หาบ่ได้แล้ว อย่ากินหมดเด้อเฮ้ยเด้อ
อ้าว
กินนำแน่
อิ่มแล้วเหรอ
กินบักม่วง
กินบักม่วงกับข้าวเลยเด้บักหำ
ปลามันชื่อฮะ ปลากุ้งมันชื่อฮะ อะไรคะ
น้ำ
นี่แก้วน้ำ
น้องเทียนนั่งก่อน นั่งใกล้แม่ก่อน เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปก่อน เออ หอมแก้มแม่ก่อนดู <laughs> โอเคครับ
พี่จอนเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยพี่จอน ไม่รู้ มา แล้ว แล้ว เราสิกินข้าว
ยังทาน้าสาวอยู่
บ่ เราบ่ขาวบนตา เราตาเราแดง
ไม่มานาลุงเลย
กินหมดนี้จ้ะได้ไหม
อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน ยังบ่สวัสดีเด้อเจ้าอ่ะ
ไอ้ชัดจะไปคือ สวัสดีค่ะ
มาเด้อ ไปกินข้าวนำกันเด้อ
ใส่ข้าวปุ้นมาเด้อ พามาเด้อ
อันนี้ให้กินของแซ่บกัน
ของแซ่บ
ว้าว โอ้โห กินดู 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 อ่ะ สุดท้าย สุดท้าย คำสุดท้าย ว้าว กินเป็นตาแซ่บอยู่ คืออยู่ โอเคพี่น้อง ขอลาไปก่อนพี่น้อง ก็บ่าวเสริฐก็สิกินข้าวแล้ว ตอนนี้บ่าวเสริฐอยากแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำพี่น้อง กดติดตามให้เด้อพี่น้อง